4 คู่ 3 ลีกในค่ำคืนนี้นะครับผมก็สวัสดีทุกท่านด้วยวันนี้ก็มาพบกับพี่เข้มเทพบอลนะผมก็มาจัดแนวทางคัดเน้นหมด 4 คู่สำหรับค่ำคืนนี้นะครับใครที่ชื่นชอบนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับและเมื่อวานนี้นะครับผมก็ต้องบอกว่าได้ยิ้มหวาน2ตัวครับแต่อีก2ตัวเนี่ยที่โดนไปนะผมก็มีเจ็บครึ่งหนึ่งครับสำหรับเบรนท์ฟอร์ดครับก็แพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์ 2-1 ครับจากการที่ได้ขึ้นนำก่อนด้วย หรือจะเป็นการที่นิวคาสเซิลครับแพ้ในเซนต์เจมส์พาร์คเลยนะผมเงาๆกันไปครับแต่ที่เหลือครับอย่างบอร์นมัธแล้วก็สูงสเปอร์ครับได้ยิ้มหวานทั้ง2ตัวครับเดี๋ยววันนี้เรามาจัดให้จัดไปเลยทั้งหมด4คู่นะครับผมก็อย่าลืมนะผมใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยและใครพร้อมเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับอีกอย่างเลยใครที่อยากเข้ากลุ่มทางเข้าดูหน้าช่องกันเลยนะครับแล้ววันนี้เรามาจัดให้เปิดไปที่คู่แรกเลยครับสำหรับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมเป็นคู่ทางวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์ครับวันนี้เปิดมาต้อนรับการมาเยือนของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเองนะครับคู่นี้ครับต้องบอกว่าในเรื่องของสถิติในฤดูกาลที่แล้วนะใครเป็นเจ้าบ้านคือก็ชนะไปนะผมก็เล่นในบ้านวูฟก็ชนะได้นะผมหรือจะเป็นการที่เล่นในบ้านแมนซิตี้กดไปด้วยสกอร์5-1นั่นเองนะครับวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์ครับตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาครับในลีกยังไม่ชนะใครแม้แต่นัดเดียวครับโดยรวมฟอร์มย่ำแย่มากครับก็มีเพียงแค่เสมอแค่นัดเดียวนะครับผมที่เหลือก็แพ้ทั้งหมดฟอร์มมีมาตรฐานที่ใช้คำว่าย่ำแย่อย่างชัดเจนเลยกับการกับทีมเยือนครับอย่างทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับก็ยังไม่ค่อยชัวร์กับในเรื่องของฟอร์มไปเยือนเท่าไหร่ผมเป็นเด็กแมนซีครับผมก็ต้องพูดอวยนิดนึงเนาะแต่เราก็ต้องรู้อยู่ว่าใครได้ติดตามแมนซิตี้จริงๆครับในเรื่องของมาตรฐานเกมไปเยือนยังแก้ปัญหาจุดที่ชนะขาดลอยเนี่ยยากมากๆครับแล้วก็ในเรื่องของตัวแดนกลางตัว box to box ตัวตัดเกมอย่างโรดี้ครับก็ยังได้รับอาการบาดเจ็บอีกนะครับผมแต่แน่นอนว่าในเรื่องของตัวรุกมาตรฐานของทางแมนซิตี้มันดูเหนือกว่าอยู่แล้วครับแต่แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับในเรื่องของโปรแกรมหน้าที่เขาต้องมีการแข่งขันเนี่ยคือต้องต้อนรับการมาเยือนของทางสปาร์ตาปาร์คครับแน่นอนว่าในเรื่องของแมนซิตี้ครับก็ไม่ใช่งานหนักเลยเพราะเล่นในเอติฮัดสเตเดียมด้วยแล้ววันนี้แมนซิตี้เปิดมาครับบังคับชนะ2ตูผมมั่นใจเลยว่าวันนี้แมนซิตี้จะบุกไปชนะได้อย่างแน่นอนครับถึงในเรื่องของ head to head วูล์ฟแฮมป์ตันจะดีกว่าแต่กับการที่เขาเปลี่ยนโค้ชใหม่เนี่ยในเรื่องของการที่จะมาปั้นเกมรุกเนี่ยผมมั่นใจว่าเพชรบอลสู้แมนซิตี้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับผมนัดนี้ขอมองไปที่ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้เลยนะครับแล้วไปดูคู่ที่2ครับที่ผมจัดให้ครับเราก็ไปดูคู่ซูเปอร์บิ๊กแมตช์เลยสำหรับค่ำคืนนี้ครับเป็นทางลิเวอร์พูลครับที่ฟอร์มร้อนแรงมากกับทางเชลซีครับที่ร้อนแรงไม่แพ้กันนะครับผมก็ต้องบอกว่าคู่นี้ที่เคยเจอกันครับเจอกันมา10เกมเนี่ยเป็นทางลิเวอร์พูลนะผมชนะ1ครับแมนซิตี้ชนะ1ที่เหลือเสมอทั้งหมดครับก็ต้องแปลกๆอย่างมากครับในเรื่องกระแสที่วันนี้ทางลิเวอร์พูลเปิดมาแรงมากๆครับคือบังคับชนะ1ประตูเพื่อเสมอตัวครับแน่นอนว่าคู่นี้เจอกันมาส่วนมากมักจะเป็นในเรื่องของผลเสมอครับแต่ทางลิเวอร์พูลเองนะผมก็ในแอนฟิลด์เองเนี่ยเขาก็มีสร้างเซอร์ไพรส์นัดหนึ่งครับโดยการที่แพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์คาบ้านครับด้วยสกอร์1-0ครับแต่ที่เหลือเนี่ยเขาทำได้ดีตลอดครับเท่ากับว่าตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเนี่ยเขาชนะเกือบทั้งหมดครับมีแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์ทีมเดียวที่เหลือเขาชนะหมดเลยนะครับผมโดยรวมมาตรฐานดีมากๆครับกับการทางเชลซีครับก็ปีนี้เป็นปีที่โดดเด่นสำหรับเขาครับมีแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ในลีกเพียงแค่นัดเดียวครับแล้วก็แพ้กับทางเฟอร์เวสครับที่เหลือเขาก็ชนะไปเกือบหมดครับมีเสมออีก2นัดครับโดยรวมมาตรฐานเชลซีดีขึ้นเยอะครับนัดล่าสุดอาจจะเสมอนอตติงแฮมฟอเรสต์มา แต่ถ้ามองโดยรวมแล้วนะครับผมเชลซีมีมาตรฐานที่ดีมากๆครับแล้วมาดูในเรื่องของตัวความพร้อมครับทางลิเวอร์พูลเนี่ยก็ขาดฮาวิเอเลียสครับหรือจะเป็นทางเฟเดริโกเคียซ่าครับที่ไม่พร้อมเพียงแค่2ตัวแต่ที่เหลือพร้อมหมดครับทางเชลซีเนี่ยปัญหาหลักๆครับก็ต้องมารอลุ้นมาร์คคูเรย่าแต่ผมมองว่าน่ายังไม่พร้อมครับหรือเป็นฟูฟาน่าครับการที่ขาดมาร์คคูเรย่าไปเนี่ยก็การตัดเกมที่ว่าจะไปเจอกับทางโมเมดซาร่าเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องยากครับที่จะเอาตัวมาทดแทนครับแน่นอนว่าอาจจะโดนเจาะได้ในทางนั้นครับแล้วก็มาร์คคูเรย่าณปัจจุบันนี้ก็เป็นตัวสำคัญของทางเชลซีด้วยถึงจะมีในเรื่องของแนวรุกที่ดูโดดเด่นครับแต่ผมมั่นใจว่าวันนี้ทางลิเวอร์พูลก็น่าจะบุกไปคว้าชัยได้ครับ1ประตูมีเห็นครับก็อาจจะเป็นลุ้นประตูที่2ได้เพราะวันนี้เล่นในแอนฟิลด์ด้วยถึง head to head จะอาจจะมองเรื่องของผลเสมอครับแต่วันนี้ผมมั่นใจว่าลิเวอร์พูลทำได้แน่นอนครับวันนี้ขอชิมที่ทางลิเวอร์พูลได้เลยนะครับและไปดูคู่ที่3ครับที่ผมจัดให้ครับเป็นทาง เอเอส โรม่าครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนของทางอินเตอร์มิลานนั่นเองก็เป็นบอลอิตาลีซีเรียอานะครับคู่นี้ครับ head to head 3เกมหลังสุดเนี่ยเป็นทางอินเตอร์ชนะทั้งหมดครับแต่ในเรื่องของมาตรฐานโดยรวมของทางโรม่าปีนี้ก็ถือว่าดูไม่ได้ดีเท่าไหร่ครับตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาชนะได้เพียงแค่2เกมเองอาจจะแพ้เพียง2ครับแต่ที่เหลือเสมอหมดมันก็ยังเปรียบเทียบกับเรื่องของมาตรฐานนะคุณภาพทีมครับควรทำได้ดีวันนี้แต่แน่นอนว่าเกมในบ้านครับเขามีแพ้เอมโปลีนัดแรกครับแต่ที่เหลือมาเขาจะไม่แพ้ใครนะชนะอูดิเนเซ่นะครับผมเสมอแอตเลติกบินเบาและนัดล่าสุดครับชนะเวนิสมาได้ด้วยสกอร์ 2-1 นั่นเองนะครับกับกันกับทางอินเตอร์ครับที่ต้องบอกว่ามีการแพ้กับเอซีมิลานเพียงแค่นัดเดียวเนาะนะครับผมแต่ในศึกกับการที่ไปเยือนนะครับผมตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเขายังไม่แพ้ใครเลยครับไปเยือนเจนัวเสมอครับไปเยือนมอนซ่าเสมอและไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเสมอครับแล้วก็นัดล่าสุดไปชนะอูดิเนเซ่ได้ด้วยสกอร์ 3-2 ครับณปัจจุบันนี้เราต้องยอมรับว่ามาตรฐานของทางเอสโรม่าเองก็ดู drop ครับถึงจะเพิ่งเปลี่ยนโค้ชใหม่มานะผมแต่มันก็มีดีแค่ 2-3 นัดครับแล้วก็ที่เหลือก็เริ่มกลับมา drop อีกแล้วนะครับผมกลับกันกับทางอินเตอร์ครับที่เขามีมาตรฐานดีอยู่แล้วครับและวันนี้ของทางอินเตอร์มิลานครับขอเพียงแค่จบนะครับผมให้ได้1ประตูทุกอย่างดูสดใสครับถึงในเรื่องของโปรแกรมหน้าทางโรม่าต้องเจอกับดินาโมเคียฟครับอินเตอร์มิลานครับที่ต้องพบกับยังบอยมันคือเกมที่มันไม่ได้หนักของสำหรับในเรื่องของ2ทีมนี้ทั้งคู่ครับก็เลยมองว่าคู่นี้ทางอินเตอร์ก็น่าจะบุกไปใส่สุดเต็มได้นะครับผมนัดนี้ขอมองที่ทางอินเตอร์มิลานอีกหนึ่งคู่ได้เลยนะครับแล้วไปดูคู่สุดท้ายครับเราก็บินไปที่ถิ่นกระทิงดุนะครับผมอย่างบอลลาลิกาสเปนนะครับผมเป็นคู่บาร์เซโลนาครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนของทางเซบีย่านั่นเองนะครับคู่นี้ครับเจอกันมานะครับผม head to head ชัดเจนว่าบาร์ซ่าทำได้ดีกว่าเยอะครับแล้วก็ฟอร์มณปัจจุบันนี้ของทางบาร์ซ่าครับก็ตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเนี่ยแพ้กันแค่2นัดครับแพ้กับโมนาโกแล้วก็แพ้กับโอซาซูน่านั่นเองนะครับแต่เกมในบ้านเองนะครับผมก็ถือว่าดูโดดเด่นครับนัดแรกชนะแอตเลติกบินเบาชนะบายาโดลิด 7-0 ครับหรือเป็นการที่ชนะเกตาเฟ่ 1-0 ครับแล้วก็นัดล่าสุดก็ชนะยังบอยเบอร์มาได้ด้วยสกอร์ถึง5-0กันเลยทีเดียวฟอร์มมาตรฐานดีมากครับช่วงนี้เลวานดอฟสกี้ระเบิดฟอร์มอย่างดุเดือดครับกับแก้งกับทีมเยือนนะครับผมอย่างทางเซบีย่าครับก็ฟอร์มเริ่มกลับมาดีขึ้นเรื่อยๆครับจากปีที่แล้วที่ฟอร์มดู drop เนาะแต่5เกมหลังสุดของเขาเนี่ยชนะไป3ครับเสมอไป1นะครับผมแล้วก็แพ้เพียงแค่นัดเดียวแต่ว่าเกมไปเยือนตั้งแต่เปิดฤดูกาลมายังไม่ชนะใครเลยครับแต่ในเรื่องกระแสเนี่ยต้องยอมรับว่าบาร์ซ่าเนี่ยก็แอบเปิดมาแรงมากเกินไปหน่อยครับในเรื่องของการที่บังคับชนะ2ประตูเลยแต่แน่นอนว่าบาร์ซ่าตอนนี้มีมาตรฐานที่ดีจริงแต่ ในเรื่องของทางเซบีย่าเองเขาก็มีเกมรุกที่ดุดันเหมือนกันนะครับผมนัดนี้ผมเลยมองว่าถ้าให้เราเลือกเชียร์เลือกไปจริงๆให้เราลุ้นประตูที่ 4 ไว้ดีกว่านะครับผมให้เรามองบนยังไงก็ไม่น่าผิดหวังครับวันนี้ขอมองที่ทางสูงคู่บาร์เซโลนาไว้ดีกว่านะครับวันนี้ก็จัดไปเน้นทั้งหมด 4 คู่นะครับผมตัวแรกครับเลือกเชียร์ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับตัวที่2ครับเลือกเชียร์ที่ทางลิเวอร์พูลครับตัวที่3ครับเลือกเชียร์ที่ทางอินเตอร์มิลานครับแล้วตัวที่4ครับมองไปที่ทางสูงบาร์เซโลนานะครับผมใครที่ชื่นชอบนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยและใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมพี่เข้มเทพบอลก็ขอตัวลาไปก่อนละกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ